สนับสนุนโดยโตโยต้าถนนสีขาวถนนแห่งน้ำใจถนนแห่งความปลอดภัย
ยังคงกินกันสนุกสนาน
อ้าวมันอร่อยจนหยุดไม่ได้บอกแล้วรสชาติสดๆอาหารสดๆแบบนี้
สดๆ ก็กลับมานะฮะกับ KidPleinLoke นะครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องของเงินเป็นพระเจ้าจริงหรือเปล่าผ่านไปแล้ว1วันแล้วก็วันนี้เอาอาหารมาให้พี่โก้ลองชิมด้วย
ใช่แล้วครับ
อันนี้คือมื้อแรก
ข้าวญี่ปุ่นมื้อแรก
ครับ
กินทั้งวันเนี่ยแหละพี่อย่าทำหลายมื้อเลยเพราะกว่าจะทำได้เนี่ยอิมกะไว้แล้วว่ากิน3มื้อให้ได้1วันนะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
ไอ้วันที่1มันยังโอเควันที่2เนี่ยสิ
ยังไงอะฮะทุกทีเราเป็นคนกินผักหรือว่ากินเนื้อสัตว์ยังไงฮะ
อิมเป็นคนกินเนื้อสัตว์มากๆเป็นคนที่กินผักน้อยมากในชีวิตเนี่ยนะเพราะอิมรู้สึกว่าเวลาได้สารโปรตีนขึ้นมาร่างกายจะมีพลังเมื่อไหร่ที่ได้ผักมามันจะมีแต่เรื่องเข้าห้องน้ำเพราะมีไฟเบอร์
อ๋อ
และตรงนั้นนะพี่ห้องน้ำ
ฮะ ครับ
มันไม่ได้อ่ะ
หมดแล้ว
เก่งมากโอ้โหพี่โกน่ารักโอ้โห อย่าอ้วกนะอย่าอ้วกนะกลืนนะกลืนกลืน เห็นไหมล่ะ
โอ้โหสุดยอดโรนี่สุดยอด
อร่อย จริงๆ
แล้วยังไงครับวันที่สอง
ไอ้วันที่2 ไปชมกันเลยดีกว่าไหม
แสดงว่าอยาก
ว่าวันที่ 2มันเป็นยังไงมันโหดมาก
โอเคโอเคแล้วคุณโอเคไหม
ถามว่าตอนนี้ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เราจะไปดูถ้าจะไปดูโอเคตอนนี้ไม่โอเค
แล้วส่วนใหญ่เราอยู่คนเดียวได้ไหม
ได้น้องอิมอยู่คนเดียวได้
ได้เนาะ
จริง <laughs> เดี๋ยวพี่ดูดิ ใครก็อาบน้ำแบบ เซ็กซี่มากเลยอ่ะอายพี่โตพี่โก
โก้ตอนที่โก้อยู่อ่างทองก็เป็นแบบนี้ป่ะ
นี่แท็กซี่หรือแท็กเสื่อม
ฮะโก้
อยู่อ่างทองเป็นแบบนี้อาบน้ำโอ่งอาบแต่ว่าหนูโชคดีหนูอาบน้ำคลอง
อ๋อ
คลองหน้าบ้าน
ไก่ย่าง เจ้าไก่น้อย ไม่เห็นมีไข่เลยลูกฮะ อะไรนะ โอเคเหรอ ไม่เอาดีกว่ามั้ง นะ โอเคโอเค จิกไหมเนี่ยจิกไหมจิกไหมแล้วในชีวิตไม่เคยจับไก่นะ
เหรอ
เราจะเอาไม่เสียบโอ้เราจะเอาไม่เสียบอ้าวเสียบตูดซ้ายมาได้เลย เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้
เอาหนีหนีหนี
มันหนีอ่ะ
นี่คือไก่ใครอ่ะ
ไก่คนแถวชาวบ้านอ่ะ
ก็ไม่ใช่ไก่เราอีก
ไม่ใช่ไก่เราเราไม่มีอะไรเลย เอ้ย มาเนี่ย
สุดท้ายไก่ย่างก็สลายไปกับอากาศและแล้วอาหารของอิมในวันที่2ก็ยังคงเป็นผัดผักและไข่เจียวเช่นเดิมโดยยังคงไม่ใช้เงินแม้แต่บาทเดียวแม่เก่งจริงๆครับ
พอเล่นเสร็จปุ๊บมันก็ก่อให้เกิดความเงียบสงบ
โอ้นอน
ละ กูไหน ครับ
มันมีเสียงอะไรบ้างไหม ในห้องนอน
มีเสียงแบบแมลงอ่ะ ไม่ใช่ว่านอนหลับได้เหมือนวันแรกวันแรกมันเพลียไง โอ้ยร้อนมากอะร้อนร้อนเนี่ยร้อน
อันนี้คือวันที่2ใช่ไหมหลับแล้วเรียบร้อย
แล้วบรรยากาศอะมันไม่ใช่ว่านอนกันง่ายๆนะคือตอนคืนได้ยินแต่เสียงเนี่ย อีด อีด อีดแต่มันหลอนอะ
มันคือเสียงอะไรอ่ะ
เสียงแมลง
ตัวเองตดหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วผู้หญิงอะอยู่ในมุ้งอย่างนั้นอะพี่มันจินตนาการแบบเฮ้ยจะมีใครขึ้นมาเปล่าวะมันจะมีหนูกลัวงูมากเพราะหนูอะอยู่บ้านอยู่กลางนาเลยก็มีต้นไม้มันจะมีงูเลื้อยถ้าเจองูเลื้อยเราจะทำยังไงวะโอ้โหจินตนาการเลย
กลัวผีไหม
กลัวดิ
ผีด้วยกลัวด้วย
กลัวหมดอ่ะหนูก็เป็นผู้หญิงนะตัว
คือวันที่2ก็ยังไม่ได้กินเนื้อสัตว์
ยัง
ก็ยังคงกินเมนูเดิมๆอยู่
ใช่ต้องฝืนกินหนูต้องฝืนกินเหมือนเดิม
ใช่ไหมฮะ
แล้ววันที่สามนี่เป็นไงต่อ
ไปดูสิครับ
โอ้โห
ไปดูเลย
ติดตามวันที่3เป็นไงได้กินหรือเปล่ามา
ก่อนที่จะไปถึงวันที่ 3 ช่วงนี้เรามีเรื่องราวและสาระดีๆ เพื่อโลกเพื่อสังคมที่น่าอยู่ของเรามาให้ชมกันครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ค่ะแอมมาร่วมงานแถลงข่าวก้าวสู่ 50 ปีโตโยต้าค่ะ เพราะว่าโตโยต้าได้เข้ามาดำเนินธุรกิจในบ้านเรามานานถึง 49 ปี และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโตโยต้ามีความมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบต่อสังคม ตลอดห่วงโซ่ธุรกิจ โดยแบ่งออกเป็น 5 ยุคด้วยกันค่ะ และนี่นะคะก็ถือว่าเป็นยุคแรกค่ะ ยุคก่อร่างสร้างฐานนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นยุคแรกของการเริ่มเดินเคียงข้างคนไทยค่ะ ยุคที่ 2 ค่ะ ยุคแห่งการพัฒนา ซึ่งถือว่าเป็นยุคแห่งความมุ่งมั่น บนเส้นทางการพัฒนาและเสริมสร้างความเชื่อมั่นค่ะ เข้าสู่ยุคที่ 3 กันนะคะ ยุคนี้มีชื่อว่ายุคหน้าโตโยต้าค่ะ เพื่อมุ่งหน้าสร้างความมั่นคง และส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนไทยค่ะ มาต่อกันที่ยุคที่ 4 นะคะ มีชื่อว่ายุคประชายานยนต์ค่ะ เป็นยุคที่มุ่งหน้าสร้างสรรค์ยนตกรรมเพื่อตอบสนองทุกความต้องการค่ะ ตอนนี้นะคะโตโยต้าก็เดินทางมาสู่ยุคที่ 5 แล้วค่ะ ยุคเทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นยุคที่มุ่งเน้นการผลิตยนตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับความรับผิดชอบเพื่อสังคมไทยค่ะ ซึ่งต้องขอบอกเลยค่ะ ว่าในการดำเนินงานในแต่ละยุคนั้น ได้ขับเคลื่อนภายใต้ 3 เสาหลัก ไม่ว่าจะเป็นด้านผลิตภัณฑ์ ด้านธุรกิจ ด้านความรับผิดชอบต่อสังคมของโตโยต้าตลอดห่วงโซ่ธุรกิจ อยากให้ช่วยอธิบายโลโก้ 50 ปีโตโยต้าหน่อยค่ะว่ามีความหมายยังไงบ้างคะ
ที่มาของโลโก้และสโลแกนก็คือมาจากคำสองคำนะครับ ซึ่งเราถือว่ามีความหมายอย่างยิ่งสำหรับเราก็คือคำว่าเคียงข้างและก็ห่วงใยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นสองคำที่มาจากใจของโตโยต้าครับ
และนี่แหละค่ะก็คือความสุขที่โตโยต้ามอบให้กับสังคมไทย 50 ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป
อนาคตสังคมไทย ความภูมิใจของเรา